สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ตลาดนัดรถไฟที่ไต้หวันนะครับผมอ่าอันนี้เป็นตลาดนัดรถไฟนะครับผมเดี๋ยวสถานีเดี๋ยวอ่าอีกทีนึงนะครับผมพอดีลืมชื่อสถานีนะฮะนี่เรามาตลาดนัดกันนะครับที่ไต้หวันถ้าบรรยากาศค่อนข้างโอเคเลยนะครับ เห็นไหมฮะตลาดค่อนข้าง ดีมากนะฮะนี่ฮะ <laughs> นะครับผมนี่เรามานะครับ อืม อ่ะ เนี่ยนะฮะอืมกำลังมา เนี่ยของกินมากมายนะครับนี่นะ อ่าดีครับวันนี้เราจะนะฮะเราเดินตลาด อ่าฟูชินนะฮะหรือตลาดรถไฟนั่นเองนะครับผม นี่นะฮะก็จะมีของขายมากมายนะครับ นี่นะฮะถ้าด้านหลังนะเราพาไปกินของอร่อยอร่อยกันนะครับอืมนะฮะ อืมมากมายนี่น้ำปั่น น้ำปั่นนะครับ น้ำปั่นน้ำปั่นอืมนี่ของที่เราซื้อมานะโอ้ปวดแขนมาก นะครับ นี่บรรยากาศประมาณนี้นะ บรรยากาศนะฮะเห็นไหมฮะ นี่ นะเหมือนตลาดนัดบ้านเราเลยนะครับที่มีผลน้ำผลไม้ปั่นด้วยนะครับเดี๋ยวซื้อขนมปังก่อนนะครับขนมปัง เนี่ยแต่ชิ้นร้อย แต่ชิ้นร้อยที่ตอนเช้ามันก็น่ากินอยู่มันเก็บไว้ได้หลายวันไหมยายอันนี้
ก็สองสามวันอยู่เด้
แล้วอันเนี้ยนะแปดชิ้นร้อยใช่ไหม
ใช่แต่
แปดชิ้นร้อยอืมอันนี้ลูกเกดใช่ปะ ไม่ใช่อ๋อช็อกโกแลต น่ากินมากทุกคนแปดชิ้นร้อยเอาไว้กินหลายวันได้ มีหมูหยองเออเออเดี๋ยวเอาเอาเอา เดี๋ยวซื้อซื้อขนมปังก่อนนะครับ อ่าฮะ อ่า น่าทานมากเลยนะฮะจะถือยังไงเลยทีเนี้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนะทุกคนสักครู่นะครับ โอเคนะครับอันนี้เรากำลังซื้อนะครับ ขนมปัง แปดชิ้นร้อยนะฮะ นี่ไป นะฮะ ปลาเธออีไปโจ หนึ่งร้อยบาทนะครับ รถไฟ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างดีมากนะครับ คนกำลังมากันนะทีเดียว นะครับสวยงาม
ไป
อ่าอีบายเจ้า เออมือหมาล่าอยู่ตรงไหนเมื่อกี้ หมาล่าเราเดินผ่านมาเลยใช่ปะ
นี่ไงนี่
หมาล่า
ไม่รู้เขาขายไม้เท่าไหร่
นะ เราลองดูก่อน อืม เนี่ยไอ้ตลาดก็เริ่มวายแล้วนะฮะตอนนี้ อ่าเรารอดูหมาล่ากันนะครับ น้ำปั่นเมื่อกี้ไปสะดุดเลยฮะแค่ละร้อย <laughs> แต่เขาไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นะฮะช่วงนี้ก็เลยไม่ไม่กิน อืม
แล้วก็ขายยังไงอ่ะ
อืม มันก็น่ากินนะแต่คิวเยอะยายไม่เอาแล้วไปไปดีไปดีกว่า
คิวมันหลายโพด
อืม คิวมันเยอะจัดไม่เอา ตลาดก็หมดนะแต่ดูท่าแล้วน่าจะใกล้จะวายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างบนนะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับเพราะตลาดนัดของสมบ้านเราเลย
ร้อนอบอ้าวมากเลยค่ะ
<laughs> ไม่ค่อยเย็นไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่นะ เออ <laughs> มันจะหวานแบบไว้นั่นนะเออ มาดูตลาดเนี่ย ดี <laughs> ยินลี่ยินลี่ อืม นี่นะบรรยากาศคนก็จะมานั่งกันนะฮะ ที่นี่นะฮะเออจะเคยเคย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างบนบรรยากาศข้างบนดีมากนะฮะแต่ตอนนี้ถือของปวดแขนมากเลยนะฮะ <laughs> หมดทั้งหมดเบ็ดเสร็จนี่พันกว่าบาทนะฮะ พันกว่าบาทได้ให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศดีฮะแต่บรรยากาศ สวยแต่ค่อนข้างอบอ้าวนิดนึงนะฮะ นี่นะฮะบรรยากาศดีครับ นะที่ตลาดฟูชินนะแต่หรือตลาดนัดรถไฟนะครับ นี่นะฮะเรากำลังไปขึ้น นะรถไฟแล้วก็จะต่อแท็กซี่นะครับให้ดูบรรยากาศอีกทีหนึ่ง อ่าเมื่อกลางวันเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะฮะด้านขวามือจะดีมากนะครับไปเดี๋ยวเราไป ด้านบนกันดีกว่านะครับ อืม อืมอ่าเราก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ สถานีรถไฟจะอยู่ด้านล่างอันนี้เราขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่ นะฮะเดี๋ยวกำลังไปต่อแท็กซี่นะครับกลับที่พักเรานะฮะ อืมนี่ ใช่แล้วถ่ายกล้อง ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง ลง ลงลง YouTube ลง YouTube ยาย ฮะ ช่องเที่ยวสบายทีวีไปติดตามเลยนะยาย ช่องเที่ยวสบายทีวี ใช่เที่ยวสบายทีวีหรือ Travel ที วี ติดตามได้เลย นะฮะ อ่า <laughs> อ่าใช่แล้วนี่เรากำลังจะไปลิฟต์นะอีเวนทัลนะฮะ อ่าอีเวนทัลนะอ่านผิดอ่านถูกขออภัยด้วยนะฮะ
อ่ารู้จังไหน
อ่านี่เรามาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เรากำลังจะลงไปขึ้นแท็กซี่นะครับ อ่าที่สถานีรถไฟฟูจิน นะฮะ
เดี๋ยวเราจะไปร้านไทยกันนะคะ
ใช่แล้ว มันอยู่เขตไหนนะตรงนี้
ฟูฟูชิน
ฟูชินอ่าอยู่อยู่อยู่เขตฟูชินนะฮะ
ฟูชิน
อ่าก็กำลังไปกันกำลังขึ้นลิฟต์นะฮะตรงนี้ นี่นะฮะนี่ อ่านี่ได้แต่เสื้อผ้านะฮะเราไม่ได้อะไรเลยนะฮะ ได้ได้ขนมปังแปดชิ้นแล้วก็เสื้อผ้าเดินตลาดตั้งนานนะได้แค่นี้เองนะฮะ นี่แล้วเรากำลังกลับที่พักนั่งแท็กซี่ใช่ไหมยาย อืม
เดี๋ยวไปร้านไทยก่อน
อ๋อไปร้านไทยก่อนใช่ไหม นี่นะฮะ นี่ นะครับ เป็นแท็กซี่เดี๋ยวเราไปร้านไทยก่อน นะฮะนี่อันนี้อันนี้นะสถานีรถไฟฟูชินนะครับ บรรยากาศดีฮะดีฮะ อ่า บรรยากาศนะฮะเห็นไหมฮะอันนี้ที่ไต้หวันนะฮะ บรรยากาศดีมากนะครับ อืม นี่นะฮะ นะครับทุกคนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะ <laughs> แต่ถามว่าเย็นไหมเย็นนะแต่อบอ้าวไงไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีร้านไทยฮะเห็นไหมครับบรรยากาศตอนนี้นะฮะ ดีมากนะครับ ค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ร้านไทยเนาะไปเดี๋ยวไปเจอร้านไทยกันดีกว่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปร้านไทยนะครับผมอยากจะให้ดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ริมถนนนะฮะนี่ นะฮะ ตอนเย็นๆครับ นะฮะ ตอนนี้ เป็นเวลา ก็เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสิบให้ดูบรรยากาศนะครับ อ่าหนึ่งทุ่มสิบสอง
อ้าวมอเตอร์หลุดวันเดอร์หลุด
สองนาทีนะครับ อ่านะฮะ ถ้าเป็นไทยก็ประมาณห้าโมงนิดๆนะฮะ
ครับ
ก็
ที่เท่าไหร่
อ๋อหนึ่งทุ่ม
ที่นี่ทุ่มหนึ่งอยู่หกโมง
ก็หกโมงใช่ใช่หกหกโมง <laughs> เกี่ยวแล้วไป หกโมงรถจะชนไม่ใช่ <laughs> อ่าใช่ลืมไปนะฮะอ่าเร็วเร็วกว่าไทยชั่วโมงเดียวนะครับ อากาศนะครับ บรรยากาศรอบๆนะฮะเรากำลังจะไปที่ร้านไทยซ้ายกับขวาก็ก็จะมีตลาดหมดเลยนะครับตรงนี้ อ่าเป็นร้านไทยนะฮะ นี่ไอ้ทองไทยทองไทยนะครับ มีร้านไทยนะครับนี่ฮะ ซื้อ ร้านไทยมีสับปะรดด้วยนะ รถบักนัดกล้วยไข่ ไปซื้อเงาะกระป๋องก่อนเงาะกระป๋องนี่ ของโปรดเลยนะ จะมีของขายมากมายนะ อืม อืม เลือกสรรเอาตามใจชอบเลยมีหมดเลยนะครับนี่ ของไทยนี่นะ ซื้อ มิกกี้นี่มิกกี้นะมิกกี้เอาไว้ไป นะฮะจิ้มกินกับไข่ นะไข่เจียวไข่ดาวไข่ทอดได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูตะกร้าก่อนใส่ตะกร้าก่อน ขอตะกร้าหน่อยยาย ตะกร้า ใส่ตะกร้าว่าจะซื้อไม่กี่อย่างกันเนี่ยในตะกร้า อ่านี่นะครับ ครับนี่นะของก็เยอะมากเลยนะนี่พลุงพลังนะแขนเดียว <laughs> นี่นะแม็กกี้เราไว้กิน ซอส นี่ซอสพริก โอ้ไม่ได้อยากอยากได้ซอสพริกศรีราชาจังเลย มีกระป๋อง ซื้อเงาะกระป๋องก่อนนะนี่ของชอบเลย เงาะกระป๋องนะนี่ของชอบ นะของไทยกินประจำกินให้เป็นเบาหวานไปเลยนะฮะ <laughs> อันนี้อะไรนะเงาะเงาะยัดไส้ ไม่เอานะ
ป่า
เงาะอย่างเดียวนะครับ
ป่า
นี่ นะฮะแล้วก็มีมีเฮโรบอยด้วย
ตรงนี้มารับพิมรี่พาย
เฮโรบอย เออ
อร่อยคุณค่ะ
ไหน เออเออเห็นเขาบอกว่าอร่อยนะ เห็นเขามีบอกว่าอร่อยโอ้โหมีโอ้โหพิมรี่พายมาถึงไต้หวันเลยเหรอเนี่ย <laughs> เออ
ไม้อีสานพาสวด
เออ อืมก็จะมีของขายเยอะแยะนะฮะ นี่เราเอาไป โอ้ปลาแขน นี่ซอสแม็กกี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอา นี่น้ำจิ้มพันท้ายพันท้ายเอาขวดเล็กดีกว่า นะพันท้ายนะครับ นี่ แล้วได้แม็กกี้เงาะกระป๋องนะครับพันท้าย อ่า มีมากมายเลยของไทยมีหมดเลยนะ พิมพ์ริพายก็มาถึงนี่ด้วยนะฮะ อืม มีหมดฮะเครื่องปรุงเครื่องปรุงแขนจะหักแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> นี่ปลากระป๋อง ปุ้มปุ้ย อันนี้พริกแมงดา พริกอันนี้พริกตาแดง เออนี่มีน้ำพริกตาแดงด้วย ปุ้มปุ้ยนี่ปลากระป๋องเราสองสามสิบนะครับสามแมคโครเนี่ย นะฮะในอีกที่นี่สามสิบในไทยยี่สิบนะฮะยี่สิบสองใช่ไหมฮะ เออก็เอาไว้เอาหัวเอาไป กินติด นั่นไว้ เออ ติดไว้ เผื่อหิวเผื่ออยากก็กินได้นะ นี่ของไทยหมดเลยรสลุงรสดี เยอะแยะมากมายนะ นี่นะ ตอนเย็นคนก็จะเงียบนิดนึงนะฮะ อ่าแต่ปกติจะของวันนี้จะคึกคักมากนะ มีดาวนี่ด้วยนี่เป็นผ้านุ่ม เยอะแยะมากมายนะครับ อ่า นะนี่ เนี่ยไม่ได้ค่าโฆษณาเลยนะ ใส่ผ้านุ่มเราใส่เพื่อให้ดับกลิ่นเฉยๆปกติไม่ชอบอะไรหอมๆอยู่แล้วนะฮะ มีเงาะกระป๋องแล้วนะฮะ ก็จะของสดของแช่นะครับ มากมาย ของทอดด้วย ให้น้ำพริกยังไงนะ ฝรั่งมี มากมายนะ นี่นะครับ เยอะมากมายมีเอ็มร้อยด้วยนะเอ็มร้อยของเรานะครับ นี่ของมาม่านะมาม่า ค่อนข้างเยอะนะครับ อืม นี่ ค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ ไทยซื้อของ นะครับไปซื้อชนกันไม่ได้นะ หอมกระเทียมมีหมดเลย นะครับ 芒果吗？好，芒果吗？
啊？
芒果
你说什么？
芒果芒果
芒果，
芒果啊，
芒果在老板那。
老板呢？ดู อ๋อ 芒果
这个
老板
OK，这个好不好？
一个
漂亮还是
哦，好，一个
一个就好了。
一一个了，嗯，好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 ，谢谢。
不多懂可以问，看不。
เนี่ยมะม่วงลูกมะม่วงเขา ลูกเดียวลูกเบ้อเร่อเลยนะ มันครึ่งโลกว่าแล้วเนี่ย <laughs> อืม แค่ แค่นี้พอแล้วนะครับ โอ้โห เออน้ำปลาร้าตำพริกเกลือกินก็อร่อยยำกินก็อร่อยนะ ต้องใส่ ไปดูน้ำพริกก่อนนะครับ น้ำพริก นี่น้ำพริกปลาย่าง อ่า多少一个多少
一百一。
一百一ร้อยยี่สิบบาทน้ำพริกปลาย่างอันนี้อร่อยนะฮะ นี่นี่ อันนี้แจ่วบองโอ้ดูเดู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 多少一百一
啊，一样。
一百一一样มีทั้งสองอย่างเลยนะ แต่น้ำพริกปลาร้าแจ่วบอง แล้วก็อันนี้ปลาหมึกแผ่น อันนี้อร่อยปลาย่างเนี่ยอร่อยมากแจ่วบองเรานานๆกินทีไม่เป็นไรนะแต่ถ้ากิน ถ้ากินกับยำมะม่วงมะม่วงเนี่ยน่าจะอร่อยนะปาดมะม่วงแล้วก็ตุ้ยกินนะฮะ <laughs> น่าจะอร่อยมากนะ น้ำพริก อืม ปลาร้า นะฮะนี่ปลาร้า ปลาย่างอร่อยเอาปลาย่างดีกว่านะครับ อืม
อะไรนะแจ่ว
น้ำ พริกปลาย่าง เออพริกปลาย่าง โอ้ย อืม โอ้ย มะนงมะนาวด้วย มะนาวน้ำปลา หอม เออพูดถึงเอาไว้ยำปลากระป๋องกินยำมาม่ากินได้นะตะคงตะไคร้ ซอยใส่พริกใส่อะไรใส่แจ๋วเลยเดี๋ยวน้ำปลา ถึงซื้อน้ำปลาเมื่อกี้นี่ทิพรสอร่อยสุดแล้วนะครับ นี่ <laughs> ทิพรสเราเนี่ยอร่อยสุดแล้วนะ โอ้
啊，六罐啊，六罐一百八，三十块。
สบู่สบู่
嗯，三十块一百八，
เบนเก็บเก็บไปนะฮะ
六百。
นี่ ของไทยก็มีเยอะแยะมากมายครับ เด็กสั่นเอาได้เลยนะครับ เรากลับมากับแท็กซี่ไม่เป็นไรนะครับ โอ้เนี่ย แพนทีนอันนี้เคลียร์ นี่แชมพู ผมปกติใช้แต่แชมพู อ๋ออ๋อ นี่แชมพูนี่เนี่ยแพนทีนใช้ต้องชอบใช้แต่แชมไอ ไอในแชมพูถูกอยู่อย่างเดียวนะครับ โดฟนี่แพนทีนร้อยหกห้าอันนี้สองร้อยยี่สิบ เออแพนทีนแชมพูเหมือนกัน ซื้อขวดใหญ่ไปเลยนะฮะ โอ้โห ซิสเทมมาไม่มาขายนะไม่มีเลย อันนี้กินอาบน้ำต่างๆนะครับ อืม พริกน้ำปลาซื้อไว้ทีเดียวจบเผื่อไว้ยำไว้อะไรกินได้นะครับ อ่า ซื้อไว้เลยนะฮะ เราก็จะ ไม่ต้องนะน้ำพริกน้ำปลานี่ก็อร่อยแล้วนะครับ รสดีไม่ต้อง นะโอ้ ไอ้น้ำ น้ำพริกปลากระป๋อง อันนี้ก็น่าอร่อยนะน้ำพริก แต่ว่าไม่ได้กินด้วยปลาชีฟซุปเปอร์ชีฟสักที
สวัสดีค่ะ
น้ำปลาสวัสดีครับ
หาไม่เจอก็ถาม
ครับผม นี่คนไทยรู้จักกันเองนะครับนี่คนไทย คนไทยด้วยนะครับ โอ้
อันนี้ขาดไปอย่างนะ
โห
ฮะ
ไม่มี
ไม่มีบ่
ต้องวันอังคารมันหมดที่นี่ก็หมด
นี่ปลากระป๋องเป็น
ถ้าหนังหมูไม่ติดมันนะไม่มีบ่
ไม่มีครับหมด
พันแน่เลยนะฮะ
มีหมูยอ
ครับมีมะละกอด้วย แตงโม
ไทยก็ยังไม่มี
กระชายไม่มีครับหมดแล้วกระชายพริกก็หมด คนเอาไปหมดแล้ว
วางก่อนยายปวดแขนนะ เดี๋ยวนะ
เอาถุงใหญ่ไหมล่ะ เอาถุงใหญ่ไหม
ครับ
วันนี้ตะไคร้มาส่งโลอะไร
อ๋อ
อันนี้สั่งของไอ้นั่นมัน สี่สิบ บางทีก็สามห้าไม่แน่ไม่นอน
โรจีนน่ะเหรอ
จ้า
โอ้
ไปตลาดนัดจะมาบอก
ขอบคุณครับ ใช่ครับไปตลาดนัดมา
คนเยอะไหมล่ะ
ก็พอได้ครับ
ได้เหรอ
ได้อยู่ครับ
多少钱？
เดี๋ยว ผมครับ แป๊บหนึ่งนะ เรื่องปลาซื้อหอมหอมกะทิมะนาวแต่ว่ายำปลากระป๋องกินนะฮะ
เดี๋ยววันอังคารผมมาให้รถ ไอ้นั่นธรรมดา
อืม
ที่นู่นหมด
อืม
ถ้ามีไอ้
มะนาวสองลูก
กระชายตอนนี้ไม่เหลือแบบ
เอาเก๋ๆลูกหนึ่ง
มีกระชายแล้วก็
เพราะว่าตอนนั้นไม่เอาเพราะนั้น
หนังหมูไม่ติดฟันก็
อันนี้มันหอมนะพี่ใหญ่
วางคาน
หอมหมูใหญ่ มันหอมมันด้วย
เพราะว่าช่องฟิตมันไม่มีที่ฟิตไงเอา
เอาไว้
ไม่มีแล้ว
ไปเยอะไม่ได้
เป็นพันแน่นะหมดเป็นพันแน่เลยนะ
คนเอา คนก็เอาไปหมดแล้ว
ที่เขาทำกับข้าวนะใช่อยู่เขามี
<laughs> จะซื้อ เอาไว้เอาไว้ยำไม่อะไร
ถูกไหม
น่าจะ
พริกผง
จ้ะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยววางคานผมเอารถนั้นมาให้
จ้ะจ้ะอันนี้พี่ไทยบอก
เพราะเมื่อวานผมไป กับพี่ชัยกับไอ้นี่
พริก
เหรียญเว่ยไม่มีรถธรรมดา
มีพริกแห้งไหมพี่
มีค่ะพี่แห้งไง
พริกแห้ง อันนี้อยู่ไต้หวันนะฮะรู้สึกว่าเหมือนถ้าอยู่ไทยเลยนะครับ
เอารุ่นไหน เอารุ่นนี้หรือเอารุ่นนี้
อ๋อพริกแห้งมันเผ็ดเผ็ดเท่ากันไหมอันไหนเผ็ด
อันนี้จะเผ็ดกว่ามั้ย
เผ็ดกว่าใช่ไหมอันนี้อันนี้เผ็ดเผ็ดปานกลางใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด
ครับ เอาเผ็ดปานกลางก็พอ ครับ อันนี้อร่อยอร่อย โอเคครับเดี๋ยวเราไปคิดตังค์กันเลยนะครับ โอเค แค่นี้นะครับ
你的九百八十是九百八十块给你。你好，你好，看看要什么？
อ๋อ
我给他一点，这个给了，这个，爸爸刚给他那
นี่ก็ อ่าเท่าไหร่นะพี่
九百八十，给เก้าร้อยแปดสิบสี่ค่ะ
ครับผม
เก้าร้อยแปดสิบค่ะ
เก้าร้อยแปด ร้อยแปด อืม
找你二十，谢谢。
ใช่ใช่ เนี่ย โอ้ยนี่นะเก้าร้อยแปดสิบ
你的两百三，
อ๋อขอบคุณครับผม
ค่ะ เอาไหมล่ะนะถุงใหญ่เอาไหม ได้นะ
ฮะ ฮะ
วันนี้มาสองคนเหรอ
ใช่ครับวันนี้มาสองคน <laughs> ครับ
ค่ะ
ครับไปแล้วครับผม อ่าขอบคุณครับ เออ โอ้ยนะฮะ
เสื้อผ้าจะมีแต่สีดำอะในตู้น่ะ
นึกว่าไปงานศพไง
อืม
เออนะตอนนี้เราก็ขึ้นรถแท็กซี่แล้วนะครับจากสถานีฟูชิน นะฮะไป ที่พักของเรานะฮะแท็กซี่ก็ประมาณร้อยห้าสิบเหรียญนะไต้หวันถ้าไปไทยก็ประมาณเกือบสองร้อยนะยายเนาะ
อืม
อ่าสองร้อยไม่แน่ใจค่าค่าเงินเหมือนกันนะขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ
นี่ฮะตอนนี้
อ่า
จะอ้วกมากค่ะ
เวียน
เมียเมื่อกี้ยังไง
เวียนหัว อืม
ทั้งร้อนอบอ้าวมากค่ะ
ใช่ตอนเนี้ย
อยากอาบน้ำมากเลยค่ะ
อืมตีน
ใส่เสื้อกล้ามนอน
เย็นนะอาบน้ำตอนนี้อยากอาบน้ำมาก อืม เดี๋ยวนะแท็กซี่ไต้หวันก็ตีนผีเหมือนกันนะขับนี่แบบไม่แพ้คนไทยเหมือนกันเลยนะจึ๊กจึ๊กจึ๊กเลยนึกจากเบรกก็เบรกเลยนะฮะ
อืม
<laughs> รีวิวแท็กซี่เลยฮะ นึกจากเบรกปุ๊บก็เบรกนะ ขับนี่โคตรไวเลย
ก็ขับขับแล้วเวียนหน้าด้วยค่ะ
ใช่ อย่าลืมไปติดตามเด้อช่องเที่ยวสบายทีวี พิมพ์ไปเลยเจอเลยไง
เที่ยวสบายทีวี
ใช่เที่ยวสบายทีวีภาษาไทยนี่แหละ ขึ้น นะถึงแล้ว
บริยูนก็ติดชีวิตเขียวค่ะ
ถึงแล้วนะ <laughs> ไปแล้วนะโอเคครับ
หายผลมาได้